ขอนอบน้อมแด่พระบรมมหาศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอถวายความเคารพ พระมหาเถระ พระเถระ พระมัชฌิมะ พระนวกะ ธรรมสวัสดี สมณเณร แม่ชี แม่ชีพุทธทั้งหลายนะคะ รวมทั้งท่านผู้ใจบุญอุบาสก อุบาสิกาด้วยค่ะ วันนี้แม่ชีพุทธท้องฟ้าค่ะ ในนามของวัดศิริพงษ์ธรรมนิมิตนะคะ วัดต้นสังกัดของแม่ชีพุทธท้องฟ้าคือที่นี่ค่ะ แล้วก็เรียกว่าบวชเรียนมา 5 พรรษา ขึ้นพรรษาที่ 6 แล้วนะคะ ก็ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับวัดวาอารามบ้าง ถ้าหากว่าเรามีความรู้ความสามารถทางด้านการผลิตรายการบ้าง ถึงแม้ว่าก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างตกยุคไปแล้ว ก็จะทำให้การทำรายการนั้นอาจจะเชย แต่เนื้อหานั้นมุ่งที่จะให้ประโยชน์กับญาติโยมปุถุชน หรือว่าฆราวาสคฤหัสถ์ศีลห้านะคะ ทั้งหมดอันเดียวกัน ปุถุชนฆราวาสคฤหัสถ์นะคะคฤหัสถ์แล้วก็ผู้ที่นับถือศีลห้านะคะ คนทั่วไป ก็เรามาเป็นตัวช่วยให้กับญาติโยมทั้งหลายค่ะ ผู้ที่จะเข้าวัดวาอาราม ด้วยความรู้สึกว่าอยากจะพร้อมทั้งกายวาจาแล้วก็ใจนะคะ เพราะว่าการเข้าวัดนั้นที่เต็มไปด้วยกาลเทศะนั้นจะเป็นผู้งดงาม ไม่เป็นผู้ถูกตำหนิ และยังเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เพื่อนชาวพุทธศาสนิกชนด้วยกัน และเพื่อนชาวศาสนาอื่นที่เห็นศาสนาเราอ่อนน้อมอ่อนโยน เต็มไปด้วยศรัทธาที่งดงาม มีหลักการเหตุผลที่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าศาสนาเราเป็นศาสนาวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้เสมอ ถ้าหากว่ามีความละเอียดถึงนะคะ เอาละวันนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับท่านพุทธศาสนิกชนเข้าสู่วันมาฆบูชา วันมาฆบูชาวันนี้ที่แม่ชีพุทธท้องฟ้ายืนอยู่นี้คืออยู่ในปีพุทธศักราช 2564 ตรงนี้สถานที่ที่ยืนอยู่ในวัดศิริพงษ์ธรรมนิมิตก็จริง แต่ส่วนย่อยอันนี้นะคะ เราเรียกกันว่าพระวิหารที่ประดิษฐานพระพุทธนิพพาน พูดง่ายๆสั้นๆก็ได้ว่าวิหารพระปรินิพพาน พระพุทธเจ้าเรานิพพานกี่ครั้ง นิพพาน2ครั้งนะคะ พระพุทธเจ้าเราถึงนิพพาน2ครั้ง ครั้งแรกก็คือตอนที่ตรัสรู้นะคะ ตรัสรู้นั่นคือนิพพาน คือผู้ไกลจากกิเลสแล้วไกลลิบเลยนะคะ กิเลสมาถึงท่านไม่ได้และท่านไม่ไปถึงกิเลส ไกลจากกิเลสลิบเลย แต่ยังมีชีวิตอยู่ มีชีวิตอยู่เพื่อเอื้อเฟื้อโปรยธรรมให้กับผู้ที่ยังพอที่จะมีบุญและมีกิเลสน้อย ให้ได้ไปเป็นพระอรหันต์หรือบรรลุโสดาบันพระสกทาคามี พระอนาคามี หรือพระอรหันต์ตามพระองค์ไปนั่นเองนะคะ พระองค์ก็ทรงช้อนไปหมดเลย ในยุคนั้นมีใครกันบ้างที่บุญบารมีถึงพร้อม พอพระองค์เล็งขายพยานแล้วเห็นปุ๊บจะอยู่ใกล้ไกลพระองค์ไปช้อนมาหมดให้บรรลุอรหันต์ทั้งสิ้นด้วยการเทศนาธรรมก็ดี หรือด้วยวิธีการแห่งการเป็นครู ซึ่งพระพุทธเจ้านั้นถูก เชิดชูบูชาเอาไว้ว่าเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ก็ด้วยเหตุผลที่ว่าพระพุทธองค์ทราบดีว่าบุคคลคนนี้ควรที่จะเทศนาอย่างไร หรือให้ธรรมะอย่างไร หรือให้ ประสบการณ์ข้อไหนเขาถึงจะบรรลุอรหันต์หรือบรรลุธรรมได้อย่างรวดเร็วง่ายดาย พระองค์จึงขึ้นชื่อว่าเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนะคะ ที่จริงเนี่ยนอกจากเทวดาแล้ว แม้แต่พรหมแม้แต่มารหรือแม้แต่สรรพสัตว์ทั้งหลาย พระพุทธเจ้าก็โปรดหมดนะคะ เสียงทางด้านนอกเริ่มดังขึ้นอีกแล้ว พระคุณเจ้าเริ่มที่จะทำความเข้าใจกับท่านพุทธศาสนิกชนแม่ชีพุทธท้องฟ้าก็คงจะต้องพูดดังยิ่งขึ้นอีกนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็ได้บรรยากาศค่ะ ค่ะ สัก ที่นั่งที่ข้างหลังนี้นะคะ หรือว่าเวิ้งในส่วนครึ่งนี้ จะเป็นส่วนที่เราเปิดขึ้นใหม่ เพื่อต้อนรับท่านพุทธศาสนิกชนที่มาทำบุญ ให้มีพื้นที่กว้างขวางใหญ่โตมากขึ้น มีการถวายสังฆทานกันตรงนี้ได้ มีการขอพรพระกันตรงนี้ได้ แล้วก็มีการถวายภัตตาหารตรงนี้ได้นะคะ ท่านก็สามารถมาได้เลย อย่างวันนี้วันมาฆบูชาเป็นวันเริ่มต้นประเดิมเนี่ย ก็จะมีท่านพระครูอาทรสิริวงศ์ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะคะ วัดศิริพงษ์ธรรมนิมิตของเราเนี่ยได้ประเดิมเริ่มต้น ซึ่งเดี๋ยวสักครู่เนี่ยแม่ชีพุทธท้องฟ้าจะนำบรรยากาศทางด้านหลัง ซึ่งมีผู้คนเต็มมาแล้ว และท่านพระครูอาทรสิริวงศ์ก็ได้ลงมานั่งโปรดญาติโยมแล้วให้ได้ชมบรรยากาศกันด้วยนะคะ
ว่าตามนะอิมานิมยังปันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากังพระภิกษุสงฆ์ จงโปรดรับ ซึ่งภัตตาหาร กับของอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข ความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ กล่าวคำให้ด้วยวาจาด้วยใจน้อมกายนำมาประเคนนะ ด้านหน้าประเคนก่อนมาประเคนเลยเนาะ ประเคนแล้วหันมาข้างนิดนึงเพื่อความสะดวกคนข้างหลังจะได้เข้ามาได้ ไม่ถึงก็ได้นะ ไหว้พระไม้ธูปเทียน
อ่ะไปเลย
เครื่องสักการะพระบรมสารีริกธาตุตรัสรู้นะ
สวยซะด้วย
ไม่ถึงมาได้นะ
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุ
อ่า มีใกล้มีไกลเอาให้ครบโอ้ย
โภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมตติสุนัขตังสุมังครัง สุปปาตังสุปติตังสุขโนสุมุตโตสุติสังธรรมจาริสุปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเตปทักขิเน เรียบร้อยรูปน้ำมนต์เข้าที่สารามเจอดีขึ้นได้ดี
ขออนุโมทนาขอบคุณกับคุณโยมสุจิตมณีเอี่ยม ร่วมทำบุญกองทุนพระสงฆ์อาพาธ1กองทุน100 บาทร่วมสร้างแท่นพระอีก100 บาทเช่นเดียวกันขออนุโมทนาสาธุขออนุโมทนาขอบคุณกับคุณโยมสัญญาศรี หยาบ อ่านไม่ผิดนะโยมนะอนุโมทนาสาธุร่วมเป็นเจ้าภาพ อ่านถูกไหมโยม สัตยาเหรอ ศรียาบ อ๋อคุณโยมสัตยาศรียาบร่วมเป็นเจ้าภาพกองทุนพระสงฆ์อาพาธอีก1กองทุน100 บาทโยมอนุโมทนาชื่นใจโยมตั้งจิตมาแต่ไกลโยมตั้งใจมาจากบ้านได้โยมได้เห็นบุญเฉพาะหน้าเป็นกองกองอะไรบ้างโยมนี่กองบุญนี่แหละโยมขออนุโมทนาขอบคุณกับคุณโยมพลอยวีระร่วมเป็นเจ้าภาพอีก1กองทุน100 บาทพระสงฆ์อาพาธตามพุทธพจน์ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า บุคคลใดอยากจะอุปถากพระพุทธองค์ได้โปรดไปอุปถากพระสงฆ์ที่กำลังอาพาธเถิดผู้นั้นขึ้นชื่อว่าได้อุปถากองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าโยมความเป็นโรคเป็นภัย ความเป็นโรคเป็นภัยไม่ได้บอกว่าขีด บอกโอ้โยมป่วยได้เท่านั้นพระห้ามป่วยไม่ใช่โยมเป็นได้เหมือนกันไอโยมก็ป่วยได้โยมเป็นมะเร็งได้พระก็เป็นได้
อืม
โยมฉะนั้นวันนี้กองทุนพระสงฆ์อาพาธนี้เป็นการช่วยเหลือพระสงฆ์ที่อาพาธโยมบางคนบางท่านหลวงตาที่ท่านอาพาธอยู่ท่านไม่ได้มีญาติขาดมิตรแต่ท่านก็ต้องใช้กองทุนนี่แหละโยม ขออนุโมทนาขอบคุณกับคุณโยมภูสนิสานพโกศลร่วมทำบุญสร้างแท่นพระมาอีก500 บาทโยมอนุโมทนาสัมผัสซองก็ต้องล้างมือโยมถูกต้อง
เยี่ยมจริงๆ
อนุโมทนาชื่นใจ